โอ้รุ้งกินน้ำ ปลายฝนต้นหนาวครับ รุ้งกินน้ำเทือกเขาภูพานพอดีเลย พายุพาดผ่านเขตสกลนครภูพาน นี้ติดเขต นาคูกาฬสินธุ์ครับมีฝนตกมาช่วงเวลาบ่ายสาม ก็พอดีครับได้เห็นรุ้งกินน้ำสวยงามมากครับ นี่ครับลมหนาวมาพอดีเลย พอลมหนาวมาแดดก็ร้อน รุ้งกินน้ำนี่เกิดจาก ละอองฝนที่โดนแสงแดด ส่องกระทบไปก็จะกลายเป็นรุ้งกินน้ำนะครับมีเจ็ดสี นี่อย่างสวยเลยครับ ดูครับอย่างสวยงามเลยเทือกเขาภูพาน โอเคนะครับ เอามานำมาให้ติดตามได้ชมกันสวัสดี